โอไฮโอ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้อยู่กับ Lucky Cover Channel หรือ Midori คุงนะคะ <coughs> วันนี้ก็จะมา review เมาส์ปากกาอันใหม่นะคะ ซึ่งเป็นเมาส์ปากกาที่เราออกคนละครึ่งกับแม่นะคะ เป็นเมาส์ปากกา ยี่ห้อ Wacom รุ่น Intuos Draw นะคะ Intuos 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 Draw นะคะ ก็มารีวิวให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นก็ต้องแกะนะคะ นี่เป็นกล่องข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเรื่องราคาก็อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดก็ดูที่ใต้ description นะคะ อ่า เราต้องแกะก่อน <laughs> แบบมันมีเป็นแบบสกอตเทปอยู่ตรงนี้แล้วแบบต้องหยิบคัตเตอร์ อ๋อ เปิดไม่ได้ ต้องใช้สองมือ แป๊บนะ แป๊บแป๊บ มันต้องใช้สองมืออะโอเค ก็กรีดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอามันออกมานะคะ โอ้ย อ่า นี่ก็จะเป็นกล่องด้านในนะคะ ระวังไว้ตรงนี้ อ่า นี่ก็เป็นกล่องด้านในนะคะ แล้วก็แกะด้วยความทนุถนอมนะคะ ทนุถนอม อ่า จะเห็นได้ว่าเป็นรุ่นเดียวกับของพี่ดาวนะคะ แต่ว่าเป็นสีฟ้า ซึ่งก็งงว่าทำไมเขามีสีขาวมาให้วะ <laughs> คือจริงๆอะอยากได้สีขาวเว้ย แต่แบบไม่มีสีขาวไง เออ อันนี้ก็เป็นปากกานะคะ เป็นปากกาไร้สายนะคะ ซึ่งถ้าใช้จีเนียสเนี่ย คือแบบสายมันจะต่อ มันจะต่อกับไอไม่ใช่ดิ คือมันจะมีฐานใช่ปะ ถ้าใช้จีเนียสอะ แต่คือของ Wacom มันไม่มีฐานเว้ย มันก็เลยแบบเบามากอะไรอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นตัวแท็บเล็ตนะคะ อึช อ่ะ นี่อย่างนี้ เขาบอกว่าถ้าเลื่อนไอ้ตรงเนี้ยขึ้นไปอ่ะ แล้วแบบมันจะเปลี่ยนหัว เปลี่ยนหัวปากกาตรงเนี้ย ซึ่งก็ยังไม่อยากแกะนะคะ ยังไม่อยากสน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะ โอเค นี่ก็เป็นสาย ยู เอส บี นะคะ ที่เอาไว้เสียบกับคอมโน้ตบุ๊กอะไรอย่างนี้ โอเค นี่ก็เป็นพวกคู่มือแล้วก็แผ่น driver ป้า แกะไงวะ อ่า แกะ แกะด้วยความไม่ง่ายดายสักเท่าไหร่นะคะ เปิดมา โอ้ โอ้ย อันนี้เราถ่ายด้วยกล้องมือถือนะคะ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นคู่มือข้างใน ซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่น จีน อังกฤษนะ ซึ่งก็อ่านไม่ออกเลยสักภาษานะคะ อ่า แล้วก็เป็นแผ่น driver นะคะ ที่จะทำให้เส้นคมนั่นเองนะคะ เราก็มาเปิดดูคู่มือกันดีกว่า ถึงจะอ่านไม่ออกก็ตาม นี่ก็จะเป็นคู่มือบอกนะคะ อะไรวะ แล้ว อืม อ่านไม่ออก <laughs> เก็บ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  อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปลง driver กันดีกว่านะคะ อ่า ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค แล้วก็มาต่อกันที่ลง driver เลยนะคะ วิธีการลง driver นะคะ ก็ให้เราใส่แผ่นเข้าไปในเครื่องนะคะ ที่เขาแผ่น แผ่น driver ที่เขาให้มาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ This พี ซี หรือว่า My Computer นะคะ เข้าไป จะได้ยินเสียงนะคะ ตกใจ แล้วก็คลิกไปที่ อ่า แผ่น driver นะคะ จะเป็นรูปไอคอนประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ อาจจะนานนิดนึงนะคะ เพราะมันประมวลผลอยู่นะคะ อ่า ได้มาแล้วนะคะ เป็นหน้าต่างแบบนี้ นี่ก็จะเป็นแนะนำต่างๆนะคะ ให้เรากด กดตรงไหนวะ เอ้ย ลืมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ้าย แป๊บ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  โอเค โอเค กด <laughs> มากดตรงนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วก็จะขึ้นนี้นะคะ ก็ให้เรากดไปนะคะ เท่านี้เขาก็บอกว่าให้เราเสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ทำการเสียบ ยู เอส บี นะคะ เรายังไม่ได้เสียบเลย แป๊บ เดี๋ยวนะ เริ่ม นี่เสียบ ยู เอส บี ตรงนี้ สักครู่นะคะ ขอเวลา <laughs> แกะแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ โอเค หลังจากที่เราเสียบเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดไปค่ะ อ่ะ อาจจะ กดไปค่ะ อ่ามันก็จะขึ้นมาให้เราอ่านนะคะ เป็น นั่นแหละค่ะ แล้วก็ถึงว่าอ่าเราก็อ่านไปนะคะ อ่านเสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็รอตรงนี้นะคะ ก็ขอข้ามเลยนะคะ นะคะ นะคะเฉยนะคะ อ่ะ ก็ทำการ install เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวมันก็จะ restart คอมพิวเตอร์ให้เรานะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เพื่อทำการ restart นะคะ เราก็ขอเก็บคลิปแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูผลจากการ <laughs> install ลง driver นะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่เราทำการลง driver ไปเมื่อกี้นะคะ ก็ให้เราปิดโปรแกรมให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็กด restart นะคะ จากนั้นก็ลองเข้าใส่ดูนะคะว่ามันคมหรือเปล่านะคะ อ่า แล้วก็เปิดกระดาษนะคะขึ้นมา ลองเลือกหัวนะคะ ปรับ min size ให้เป็นศูนย์นะคะ เพื่อจะได้ดูนะคะ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ตรง ทำไมมันไม่ตรง ทำไมมันไม่คม แน่นอนนะ เราใช้เมาส์หนูอยู่ <laughs> ใช้เมาส์หนูอยู่นะคะ ก็เสียบเมาส์ปากกาเข้าไปก่อน เสียบ เสียงนะ เสียบเมาส์ปากกาเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ลองดู อ่า ความแตกต่างระหว่างเมาส์หนูกับเมาส์ปากกานะคะ นี่ โอเคนะคะ เดี๋ยวก็เจอกันที่คลิป Speed Paint นะคะ คลิป Speed Paint ก็จะเป็นคลิป Speed Paint Test นะคะ ว่ามันใช้ได้ดีแค่ไหนนะคะ ดีกว่าเมาส์ปากกาเก่าหรือเปล่านะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ さよなら กำกดผิด